การดำเนินงานนั้น เจ้าภาพจากโรงงานอุตสาหกรรมงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะอุตสาหกรรมเท่านั้น มันจะต้องมีสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ
การรับฟังความคิดเห็นของประชาชน กำหนดให้เป็นมาตรการทางกฎหมายนับว่าเป็นเรื่องใหม่ของสังคมไทย จากบทเรียนในอดีตโครงการสำคัญเชิงนโยบายที่ถูกตัดสินใจบนอำนาจรัฐหรือกลุ่มคนเพียงบางกลุ่มได้ส่งผลกระทบสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนนำมาซึ่งความสูญเสียขาดโอกาสในการพัฒนาประเทศมานักต่อนักเพราะขาดกระบวนการรับฟังเสียงจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและผู้ที่เกี่ยวข้องต่อเรื่องนั้นๆ นับตั้งแต่คนไทยทุกคนมีหลักประกันสุขภาพเมื่อปีพ.ศ. 2545 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนการรักษาจากการสงเคราะห์เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานโดยมีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ทำหน้าที่เป็นผู้จัดหาบริการสุขภาพที่จำเป็นให้กับประชาชนภายใต้วิสัยทัศน์ ทุกคนที่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยได้รับความคุ้มครองหลักประกันสุขภาพอย่างถ้วนหน้าด้วยความมั่นใจ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าได้ช่วยให้คนจนมีสิทธิเข้าถึงบริการสาธารณสุขรอดจากความตายได้มากขึ้นสปสช.เดินหน้าสืบสานเจตนารมณ์นายแพทย์สงวนนิตยารัมพงศ์ผู้ผลักดันและการสร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าแก่ประชาชนอย่างมุ่งมั่นโดยได้พัฒนาขยายบริการสาธารณสุขครอบคลุมโรคร้ายแรงต่างๆมากขึ้นผ่านกระบวนการรับฟังความเห็นภายใต้พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพ.ศ. 2545 มาตรา 18 วงเล็บ 13 กำหนดให้มีการรับฟังความคิดเห็นทั่วไปจากผู้ให้บริการและผู้รับบริการเป็นประจำทุกปีเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ยั่งยืนจากผู้ที่เกี่ยวข้อง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้จัดรับฟังความเห็นจากผู้ให้บริการและผู้รับบริการโดยพัฒนารูปแบบและกระบวนการรับฟังความเห็นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบัน สปสช.เขต 8 อุดรธานี ร่วมกับเครือข่ายสมัชชาสุขภาพ จัดรับฟังความคิดเห็นทั่วไปของผู้รับบริการและผู้ให้บริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยใช้กระบวนการสมัชชาพิจารณ์ในพื้นที่ 7 จังหวัด ครอบคลุม 87 อำเภอ อีสานตอนบน ซึ่งประกอบด้วย จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย สกลนคร นครพนม และจังหวัดบึงกาฬ
ครับในส่วนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับในปีนี้เราก็ยังคงใช้รูปแบบ การรับฟังความเห็นแบบมีส่วนร่วม ก็คือรูปแบบสมัชชาพิจารณ์หลักประกันสุขภาพนะครับซึ่งเป็นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ให้บริการและคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในปีนี้เราก็จัดลงไปถึงระดับอำเภอทุกระดับทุกอำเภอเลยนะครับ แล้วก็ขณะนี้อยู่ในกระบวนการที่รับฟังความเห็นมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากทีเดียวนะครับในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกันในเรื่องการสะท้อนปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องรวมทั้งแนวคิดในการที่จะพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพร่วมกันนะครับซึ่งปีนี้ก็ยังทำต่อเนื่องแล้วก็เกิดประโยชน์ครับทีนี้ในส่วนของภาคประชาชนเองนะครับว่าถ้าประชาชนจะได้ประโยชน์ จากระบบหลักประกันสุขภาพอย่างไรบ้างก็ขอนำเรียนนะครับว่าในรูปแบบนี้เนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน ถ้าสามารถจะแก้ไขปัญหาร่วมกันได้ในระดับพื้นที่ทุกคนต้องมีส่วนร่วม ของเดิมเนี่ยเป็นเรื่องของการเสนอข้อคิดเห็นขึ้นไปสู่ข้างบนแล้วก็ให้คนอื่นแก้ให้แต่ในระบบนี้เป็นระบบความรับผิดชอบร่วมกันครับอะไรที่แก้ได้ในระดับพื้นที่ทุกคนจะช่วยกันทำเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็จะตรงกับสภาพปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ แต่สำหรับอะไรที่แก้ไม่ได้ในระดับพื้นที่ก็ส่งต่อไปครับตรงนี้ก็จะเกิดความรับผิดชอบร่วมกันในแต่ละระดับนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
จากประเด็นการรับฟังความเห็นภายใต้พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และข้อบังคับคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ว่าด้วยหลักเกณฑ์การรับฟังความเห็นจากผู้ให้บริการและผู้รับบริการประจำปี 2556 ได้แก่ 1. ประเภทและขอบเขตบริการสาธารณสุขที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต 2. มาตรฐานการให้บริการสาธารณสุขของหน่วยบริการและเครือข่ายหน่วยบริการ 3. การควบคุมและส่งเสริมมาตรฐานหน่วยบริการและเครือข่ายหน่วยบริการ 4. การดำเนินการเกี่ยวกับระบบหลักประกันสุขภาพให้มีประสิทธิภาพ 5. การดำเนินงานหรือบริหารจัดการระบบและเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ 6. การพัฒนาระบบการมีส่วนร่วมของประชาชน 7. การคุ้มครองสิทธิผู้ให้บริการและผู้รับบริการ 8. ประเด็นปัญหาเฉพาะของพื้นที่ นำไปสู่การพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายภายใต้แนวคิดทุกความเห็นคือเสียงแห่งการพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพซึ่งหมายความว่าไม่เพียงแต่เป็นการรับฟังข้อคิดเห็นทั่วๆไปเท่านั้นแต่เป็นการรวมพลังที่ทรงคุณค่าที่ผู้เข้าร่วมเวทีเป็นผู้กำหนดข้อเสนอนโยบายหรือกำหนดทางเลือกพัฒนาการตัดสินใจทางนโยบายการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่และประเทศรวมถึงการวางระบบการติดตามผล รู้สึกอย่างไรกับการร่วมเวที
อย่างเรานี่เราก็เป็นผู้ให้บริการนะครับ ทีนี้คนที่รับบริการมันไม่เกิดการจูนเชื่อมกันระหว่างเรากับผู้รับบริการ เราก็เลยมามีเวทีอย่างเงี้ยเป็นเวทีที่ดีที่เราจะมาตกลงกันว่า ความต้องการของประชาชน แล้วก็ความต้องการของผู้ให้บริการ มันก็จะได้ทราบว่าต้องการยังไง
เป็นกระบวนการบริหารจัดการ ของทางราชการที่แตกต่างจากระบบราชการทั่วไป นั่นก็คือการจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจาก ทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ซึ่งผมถือว่า เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการบริหารจัดการรูปแบบใหม่ ที่รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน
เชื่อหรือไม่ว่าทุกความเห็นคือเสียงแห่งการพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพ
ยันเชื่อว่าจะมีประโยชน์และคุณภาพแก่ผู้ให้บริการผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแน่นอนค่ะ
ทำไมถึงเชื่อว่าเป็นจริง
เชื่อว่า เป็นการพัฒนาระบบสุขภาพจริงๆค่ะเพราะว่าในแนวความคิดของทุกคนทุกฝ่ายนะคะมันจะสะท้อนถึง ปัญหาหรือว่าการให้บริการการรับบริการให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
เชื่อค่ะ
เชื่อค่ะ เชื่อค่ะ
เชื่อครับ เชื่ออยู่ครับ เชื่อ
และนี่คือเสียงของประชาชนที่ผ่านการรับฟังและถูกขับเคลื่อนในเชิงนโยบายสำคัญสำคัญตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2555 ได้แก่ พัฒนาบริการปฐมภูมิใกล้บ้านใกล้ใจ ให้ความคุ้มครองผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์ เพิ่มการเข้าถึงบริการแพทย์แผนไทย บริหารจัดการโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงครบวงจร ขยายบริการทดแทนไตสำหรับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ยกเลิกการจำกัดการคุ้มครองการเจ็บป่วยฉุกเฉินไม่เกิน 2 ครั้งต่อปี การใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดแทนบัตรทอง เพิ่มการเข้าถึงยาราคาแพงและยาในบัญชีจวงเล็บ 2 ขยายสิทธิประโยชน์ด้านยาโดยเพิ่มการเข้าถึงยากำพร้าและยาในบัญชียาหลักแห่งชาติ ยกเลิกการจำกัดการรักษาพยาบาลผู้ป่วยจิตเวชไม่เกิน 15 วัน การปลูกถ่ายตับในเด็ก การปลูกถ่ายหัวใจ บูรณาการระบบบริการเจ็บป่วยฉุกเฉินสำหรับประชาชนทุกคนทุกสิทธิ บูรณาการระบบการให้บริการผู้ป่วย ผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ในระบบหลักประกันสุขภาพภาครัฐ ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2551 ไม่ต้องร่วมจ่าย 500 บาทต่อครั้งที่ใช้บริการ ขยายขอบเขตสิทธิประโยชน์บริการสำหรับผู้ติดเชื้อ HIV ผู้ป่วยเอดส์การขยายหลักเกณฑ์การเริ่มการรักษาด้วยยาต้านไวรัสเอดส์ การปรับแก้หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการจ่ายเงินชดเชยเบื้องต้นตามมาตรา 41 ปรับแก้หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการจ่ายเงินช่วยเหลือเพื่อการชดเชยกรณีผู้ให้บริการได้รับความเสียหายจากการให้บริการสาธารณสุขตามมาตรา 18 วงเล็บ 4
เราทุกคนร่วมมือ ใจทุกใจรวมใจสร้างหลักประกันสุขภาพ
ผลสำเร็จไม่ได้จบเพียงแค่การได้มาซึ่งมติหรือข้อเสนอนโยบายเท่านั้น แต่ต้องมีกระบวนการขับเคลื่อนและผลักดันข้อเสนอนั้นๆ ไปสู่การปฏิบัติที่เป็นจริงในทุกระดับ และถือเป็นหน้าที่ร่วมกันของทุกฝ่ายที่จะนำมติหรือข้อเสนอนั้นไปทำงานตามบทบาทหน้าที่ของตน โดยไม่ปล่อยให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้ดำเนินการเพียงลำพัง
ร่วมกัน ปลูกความดีที่ฝัน บนพื้นดินไทยสปสช.สร้างหลักประกันสุขภาพ ไว้ให้คนไทย